ค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะจะเป็นหัวข้อการพัฒนาห้องเรียนออนไลน์ ห้องเรียนธรรมชาติและสัตว์ศึกษานะคะนำเสนอโดยคุณพรนิภาครูสอนดีจากสวนสัตว์นครราชสีมาค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะก็ต้องขอสวัสดีผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านนะคะ ทั้งในห้องสัมมนาแล้วก็ระบบออนไลน์นะคะ ค่ะดิฉันนางสาวพรนิภาครูสอนดีค่ะลูกจ้างชั่วคราวรายเดือนจากฝ่ายการศึกษาสวนสัตว์นครราชสีมาค่ะสำหรับหัวข้อที่จะมานำเสนอเล่าสู่ฟังในวันนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องของการพัฒนาห้องเรียนออนไลน์นะคะ ห้องเรียนธรรมชาติและสัตว์ศึกษาค่ะ ค่ะสำหรับห้องเรียนออนไลน์ของเรานี้นะคะ ก็มีแนวคิดมาจากว่าช่วงการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ ก็มีผลทำให้โรงเรียนต่างๆเนี่ยเข้ามาใช้บริการลดน้อยลงนะคะ ทางสวนสัตว์ของเราก็เกิดการปรับเปลี่ยนรูปแบบการให้การเรียนรู้นะคะ จึงเกิดห้องเรียนออนไลน์ตัวนี้ขึ้นมานะคะ ซึ่งในการสร้างห้องเรียนออนไลน์ของเรานะคะ ก็มีวัตถุประสงค์ที่จะเพื่อรวบรวมข้อมูลของสัตว์ป่า แล้วก็เพื่อที่จะเป็นช่องทางในการเผยแพร่ข้อมูลของสัตว์ป่าที่อยู่ในสวนสัตว์ แล้วก็เรื่องราวของการอนุรักษ์วิจัยในสวนสัตว์ของเราด้วยค่ะสำหรับในการสร้างห้องเรียนออนไลน์นะคะ ก็ในช่วงนั้นสามารถที่จะสร้างได้จากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ ก็เป็นที่นิยมมากเลย ทางสวนสัตว์ของเราก็มีการประสานงานกับคุณครูสอบถามถึงความต้องการถึงความสนใจนะคะว่าใช้แพลตฟอร์มไหนเป็นตัวสอนออนไลน์ที่จะเหมาะสมกับเด็กๆ แล้วก็กลุ่มผู้ที่สนใจทุกคนนะคะ ก็เลยได้เลือกเป็นในส่วนของ Google Site นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่มาจากของ Google นะคะ ก็เป็นแพลตฟอร์มฟรีนะคะ ที่เราสามารถออกแบบกิจกรรมต่างๆ ลงไปในนั้นได้นะคะ สามารถที่จะแทรกเนื้อหาต่างๆนะคะ ซึ่งแพลตฟอร์มตัวนี้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะทันสมัยใช้งานง่ายเหมาะสำหรับทุกกลุ่มเป้าหมายที่จะเข้ามาดูเลยนะคะ แล้วก็เข้าใช้งานได้ทุกที่ที่มีอินเทอร์เน็ตเลยนะคะ รวมถึงเราสามารถที่จะจัดเก็บข้อมูลต่างๆ ไว้เป็นหมวดหมู่ลำดับเหตุการณ์ได้นะคะ จึงนำมาสู่วัตถุประสงค์ของการจัดทำห้องเรียนของเราก็คือเพื่อที่จะจัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับกลุ่มเป้าหมาย สามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลเรื่องราวการอนุรักษ์ต่างๆนะคะ แล้วก็เกิดองค์ความรู้มีความเข้าใจนะคะ แล้วก็เกิดการสร้างความตระหนักการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์สัตว์ป่าต่อไปค่ะ สำหรับการพัฒนาห้องเรียนออนไลน์ของเรานะคะก็ได้มีการพัฒนาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปัจจุบันนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะก็เริ่มมาจากการที่ประชุมครูนะคะก็เชิญบุคลากรด้านการศึกษาศึกษานิเทศนะคะเข้ามามีส่วนร่วมในการออกแบบแผนการเรียนรู้ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้นะคะโดยที่นำเรื่องราวของสัตว์ป่าในสวนสัตว์เรื่องราวของงานอนุรักษ์วิจัยในสวนสัตว์นะคะมาเป็นส่วนหนึ่งในการออกแบบการเรียนรู้นะคะ ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็ได้ศึกษาในเรื่องของการใช้แพลตฟอร์มมาจัดการเรียนรู้นะคะจึงเลือกเป็นของ Google Site นะคะ แล้วก็ได้ออกแบบก็จะเป็นตามฝั่งนู้นนะคะ รูปแบบที่เราออกแบบตัวนี้ก็จะมีการปรับเปลี่ยนเรื่อยๆในแต่ละปีไม่เพื่อไม่ให้เป็นซ้ำซ้อนนะคะให้เกิดความแปลกใหม่น่าสนใจนะคะ โดยเริ่มแรกเราก็จะมีการเพิ่มเนื้อหาเพิ่มรูปภาพวิดีโอต่างๆนะคะซึ่งวิดีโอ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราก็เริ่มจัดทำเป็นวิดีโอเกี่ยวกับสัตว์ป่าที่เราสอบถามจากพี่ keeper เป็นองค์ความรู้จากพี่ zookeeper นะคะที่ได้นำมาจัดทำนะคะก็จะเป็นลักษณะ ประมาณนี้นะคะหน้าตาก็จะมีหลากหลายเรื่องราวของสัตว์นะคะซึ่งก็จะ ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมายของเราเลยนะคะหลังจากนั้น ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็มีตัวของเว็บไซต์ออนไลน์ที่เป็นที่นิยมอีกหนึ่งตัวนะคะก็คือตัว Right Worksheet นะคะซึ่งเป็นใบกิจกรรมออนไลน์ที่เด็กๆสามารถเข้าไปทำออนไลน์ได้เลยแล้วตัวนี้ก็จะตรวจคะแนนมีผลคะแนนให้เด็กๆสามารถเข้ามาดูได้เราก็หยิบตัวนี้นะคะขึ้นมาอีกหนึ่งตัวเอามาผนวกใช้กับห้องเรียนออนไลน์ของเราก็ได้สร้างใบกิจกรรมแล้วก็นำมาใส่ใน ห้องเรียนออนไลน์ตรงนี้ค่ะ ค่ะเราล่าสุดในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก นะคะปีนี้เราก็เริ่มที่จะเพิ่มเกมการเรียนรู้ลงไปนะคะเพื่อที่จะให้เด็กๆเกิดความน่าสนใจเกิดความแปลกใหม่ในการที่จะอยากเข้ามาเรียนรู้นะคะก็จะเป็นเกม เกี่ยวกับ ด้านสัตว์ป่านะคะแล้วก็มีเรื่องเล่าน่ารู้จากสัตว์ก็จะเป็นบทความจากงานวิจัยงานอนุรักษ์ในสวนสัตว์อันนี้ก็ยกตัวอย่างมาก็คือเรื่องของตะกองนะคะตำนานแห่งลำตะคองก็จะเป็นสัตว์อีกหนึ่งชนิดนะคะที่ถือว่า ในโคราชนี่ถือว่ามีมีชื่อเสียงอีกหนึ่งตัวนะคะแล้วก็รวมถึง การเพาะขยายพันธุ์ในเรื่องของเป็ดเป็ดกาเป็ดป่าที่สวนสัตว์โคราชของเราค่ะ สำหรับในการเผยแพร่ห้องเรียนออนไลน์นี้นะคะ หรือการนำไปใช้ประโยชน์ เราก็มีการเผยแพร่ผ่านเว็บไซต์ของทางสวนสัตว์นครราชสีมา ซึ่งตัวนี้บุคคลที่สนใจบุคคลทั่วไปสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้เลยนะคะ นอกจากนั้นก็จะมีการจัดส่งลิงก์นะคะ ไปให้กับหน่วยงานด้านการศึกษาโรงเรียนต่างๆ ตามจังหวัดต่างๆค่ะ เพื่อที่จะให้เข้ามารับชม ห้องเรียนออนไลน์ของเรานะคะ รวมถึงนำห้องเรียนตัวนี้นะคะ ไปสอนในสวนสัตว์โดยวิทยากรนะคะ สอนผ่านออนไลน์ในช่วง ปี ที่เกิดโควิดระบาดนะคะ ถือว่าเป็นที่นิยมมากนะคะ เด็กๆเกิดความสนใจนะคะ อันนี้ก็เป็นรูปแบบการจัดการเรียนการสอนของเรานะคะ ในสวนสัตว์นครราชสีมา ก็จะมีการสอนทั้งในรูปแบบผ่าน Zoom Google Meet แล้วก็ Google Site ที่สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองนะคะ แต่ละโปรแกรมที่เรานำมาช่วยเป็นตัวช่วยในการสอนเนี่ยก็จะมีข้อจำกัดแตกต่างกันไปนะคะ สำหรับวันนี้เป็นของ Google Meet กับ Google กับ Zoom นะคะ รูปแบบการสอนเราก็จะวิทยากรก็จะมีการแนะนำตัวแนะนำบทเรียนต่างๆที่เราจะเรียนรู้นะคะ แล้วก็มีการเปิดวิดีทัศน์ต่างๆของสวนสัตว์ให้เด็กๆได้ชมนะคะ แล้วก็นำเข้าสู่บทเรียนนะคะ ก็จะแตกต่างกันไปตามแต่ละระดับชั้น ซึ่งตามที่เราได้ออกแบบไว้นะคะ นอกจากนั้นก็จะมีใบกิจกรรมให้เด็กๆได้ลองทำนะคะ แล้วก็วิทยากรก็จะมา เฉลยใบกิจกรรมให้เด็กๆค่ะ แล้วก็ตบท้ายด้วยวิทยากรนำชม สัตว์ในสวนสัตว์ ซึ่งตรงนี้นะคะทำให้เด็กเกิดความตื่นเต้นมาก อยากที่จะ มาเที่ยวในสวนสัตว์มากยิ่งขึ้นค่ะ เหมือนเป็นการกระตุ้นอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ซึ่งก็ถือว่าในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็มีโรงเรียนนักเรียนให้ความสนใจเข้ามาเที่ยวชมสวนสัตว์ค่อนข้างมากเลยนะคะ ก็มากกว่า ตอนนี้ก็มากกว่า สองแสน คนแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นของระบบ Google Site นะคะ ที่จะสามารถเข้าไปดูได้ด้วยตัวเองนะคะ เราก็มีแต่ละปีการศึกษานะคะ ที่ที่ได้ทำไว้ แล้วก็เนื้อหาข้อมูลก็จะแตกต่างกันไปตาม แต่ละระดับชั้นค่ะ สำหรับการเก็บข้อมูลการเข้าใช้บริการของเรานะคะ จากที่โรงเรียนเข้ามาใช้บริการ เราก็จะมีการเก็บข้อมูล เก็บข้อมูลความพึงพอใจนะคะ ของผู้ใช้บริการ แล้วก็เก็บข้อมูลจากใบกิจกรรม Live Worksheet นะคะ เด็กๆส่งเข้ามาข้อมูลตัวนี้ก็จะมาสู่หลังบ้าน ก็มีการตรวจคะแนนให้ด้วยนะคะ นอกจากนั้นนะคะก็ได้เกิดเป็นงาน อาร์ ทู อาร์ อีกหนึ่ง หนึ่งงานผลงานนะคะ ก็คือเราจะเก็บข้อมูลความสนใจหรือความต้องการของนักเรียนที่เขา อ่าอยากจะเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์กับเรานะคะ ว่ามีความต้องการหรือสนใจในลักษณะยังยังไงบ้างนะคะ อยากจะเรียนกับเราในช่องทางไหน อยากเรียนกับกลุ่มกลุ่มผู้เรียน ครั้งละเท่าไหร่ระยะเวลาที่ต้องการเรียนแล้วก็สื่อที่เขาสนใจนะคะ เป็นสื่อประเภทไหนเราก็ได้ทำเป็นงานวิจัย ในการสำรวจความสนใจตรงนี้ขึ้นมาอีกนะคะ ก็จากการนำไปใช้ประโยชน์ของการพัฒนาห้องเรียนออนไลน์ตรงนี้นะคะ ก็พบว่าตั้งแต่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงมิถุนาที่ผ่านมานะคะพบว่ามีโรงเรียนให้ความสนใจที่จะเข้ามาศึกษาเรียนรู้ในห้องเรียนออนไลน์ของเราทั้งหมด สองร้อยสามสิบเอ็ด โรงเรียนจำนวนนักเรียนทั้งหมด เจ็ดหมื่นแปดพัน เจ็ดสิบแปด คนนะคะ แล้วก็ความพึงพอใจในการใช้บริการนะคะ ก็มากกว่าร้อยละแปดสิบค่ะ ซึ่งผลหรือข้อมูลตรงนี้นะคะ เราก็จะ เก็บนำไปใช้เพื่อเป็นฐานข้อมูลการติดต่อประชาสัมพันธ์กับโรงเรียนต่อไปนะคะ สำหรับ ข้อเสนอแนะหรือแนวทางในการพัฒนาผลงานนี้ในต่อๆไปนะคะ เราก็อยากที่จะพัฒนาในเรื่องของการเพิ่มสื่อการเรียนรู้เกี่ยวกับวิดีโอที่เป็นองค์ความรู้จากพี่คิปเปอร์นะคะ ก็อยากจะได้องค์ความรู้จากตรงนี้มาใส่ในห้องเรียนออนไลน์มากยิ่งขึ้นนะคะ รวมถึงผลงานอนุรักษ์วิจัยจากทั้งในสวนสัตว์นครราชสีมาเอง หรือจากหน่วยงานภายนอกนะคะ เอามาไว้ในห้องเรียนออนไลน์ตรงนี้นะคะ แล้วก็เราได้มีการเพิ่มช่องทางการเรียนรู้ใหม่นะคะ ก็คือเรามีระบบจองออนไลน์ขึ้นมาอีกหนึ่งหนึ่งช่องทางนะคะ ซึ่งระบบจองออนไลน์นี้ก็จะมีห้องเรียนออนไลน์ตัวนี้แปะไว้อยู่นะคะ ก็ถือว่าเป็นช่องทางในการเผยแพร่เรื่องราวของสัตว์ป่า เรื่องราวงานวิจัย งานอนุรักษ์ในสวนสัตว์อีกหนึ่งช่องทางค่ะ ค่ะสำหรับสวนสัตว์นครราชสีมานะคะ ก็ต้องขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ